ครับเกี่ยวได้ ครับใช่ไปเกี่ยวได้ปุ๊บเนี่ยเราไปเลยเราเกี่ยวมาปุ๊บเรา จังหวะเกี่ยวมาปุ๊บเรา
เออพี่ลองยับมา
ต่อย ยับปุ๊บ ยับปุ๊บแล้วยับมันก็ตกตรงนี้ ยับมาปุ๊บปัง เข้าคางเห็นยัง นี่ยับเนี่ยปุ๊บ เนี่ยมันต้องไวต้องไวต้องไวบางทีเราไม่ต้องไอ้นี่แหละแล้วเขาต่อยขวาไปมึงเอี้ยวหัวมันดิมนี้ ปุ๊บ มันโดนแล้ว
ตาหอยนะ
ตาต้องไวเราปุ๊บเนี่ย มันได้หมดแหละตบก็ได้อะไรก็ได้คือตบมาแล้วนี่จะมาลักษณะนี้ คือฮุกอ่ะเอาซ้ายตบเอาซ้ายตบปุ๊บปังนะไปเหวี่ยงไปนี้เหวี่ยงสันมาเลยไปลักษณะนี้ วับ ยืนนั่งอย่างนี้โยก ปัง ปังต่อได้หมด ต่อได้อย่าง ให้สันหมัดมาอย่างนี้ เอ็งข้อไว้เอ็งข้อนี้ไว้ ยับปุ๊บปังเนี่ยโดนละ ปุ๊บ